บอยวันนี้โปรแกรมของเรานะครับเมื่อคืนบอยอยู่อุบลก็รีบมาตั้งแต่ตีสามเพราะว่าคุณเขาก็ รออยู่ที่สารคามผมก็มาถึงแปดโมงแล้วทีนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวก็ไปรับแอนออกมาซื้อของ นะครับ ไป
ของเต็มหลังรถเลย
ไปทำบุญครับก็จะไปถวายพระไตรนะครับ ให้ถวายพระไตรนะครับพระอาจารย์สุริยันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับนี่ตอนนี้จะไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นจะไปปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะครับถ้าแฟนคลับใครที่อยู่แถวนั้นไปเจอกันก็ได้นะครับ
ใช่ไปทำบุญด้วยกันค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปวัดมหาชัยหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็เที่ยงเราจะไปที่โรงพยาบาลมหาสารคามไปบริจาค เงินสมทบเป็นเป็นกองทุนให้ซื้อโลงศพให้ให้ศพไร้ญาตินะครับ
ใช่
เนี่ยก็จะได้ทำบุญร่วมกันนะครับผมแล้วตอนเย็นก็ไม่มีอะไรมากครับก็สิเป็นแบบเหมือนคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตหมอลำทั่วไปนี่แหละครับ
<laughs> ผู้สาวมานำเพิ่นบ่ อืม <laughs> พี่น้องเขินคือเพิ่นบ่ <laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจด้วยนะครับผม สาธุสาธุครับ สาธุกับบอส สาธุกับซอครับ บอสกำลังปล่อยเต่านะครับ สุขสันต์วันเกิด สาธุ สาธุครับ กบก็กินไว้
กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ครับ ล่ำหาเงิน ล่ำหาเงินเขาวัด ถวายน้ำขอพร วันเกิดหลวงพ่อ
สาธุสาธุ สาธุ ต้องได้บุญนะครับได้บุญหลายนะครับผม ทำบุญโรงพยาบาลนะครับ แต่กินขนมปังรองท้องแล้วครับผม กับน้ำหวานครับ สาธุสาธุสาธุครับ วันนี้พี่บอยมาทำบุญนะครับผม
มื้อนี้พี่น้องครับ ตามที่พี่น้องได้ติดตามหมอลำใจเกินร้อยเฮามานะครับ ผมเอ่อกับวัดกับสถานที่หมองนี้เฮาก็ยังมีโครงการที่ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ก็คือซื้อที่ดินถวายวัด
ค่ะ
นะฮะมื้อนี้ผมบ่แพ้จากพี่น้องได้ครับ เพราะว่าได้จากพี่น้องหลายแล้ว ได้ถึงกำลังใจมื้อนี้ยิ้มยังเต็มแก้มเต็มใจ ผมขออนุญาตเอาเงินรางวัลที่พี่น้องมอบให้หนึ่งแสนบาทซื้อที่ดินถวายวัด สว่างมงคลบ้านโนนสะแบงครับ
ปาดอนุโมทนาบุญพี่น้องปรบมือสดๆนะครับ
สาธุ
ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลร่วมกันนะฮะปีหนึ่งผมพาพี่น้องเฮ็ดหลายเทื่อพี่น้องกะซอย
ครับ
สนับสนุนทุกกิจกรรมของหมอลำใจเกินร้อยขอบพระคุณหลาย
ค่ะ
ๆ ครับ